ส่วนวัดช้างค้ำนี่ก็มีภาพเขียน ฝาผนัง ที่เก่าแก่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีหลุดล่อนตามกาลเวลานะครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็ได้มีเหมือนวัด ภูมินทร์นะครับ แต่ภาพจะเลือนลางไปหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิหารของพระเจ้าทันใจนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาขอพร ให้พระเจ้าทันใจได้ พรจะได้ทันใจหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นศาลานะครับ แต่เป็นหลังเล็กนะครับ ความกว้างก็ขนาดนี้ครับ 4 เมตร และยาวประมาณ 10 ถึง 12 เมตรนะครับ ส่วนคลิปวัด ช้างค้ำ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะ ไป ต่อที่ พระธาตุ แช่แห้งนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ